ลุงปัน ชาวนาเฒ่าผู้เงียบขรึม อาศัยอยู่ลำพังในหุบเขา
อย่าใช้น้ำจากบ่อนั้น น้ำพวกนั้นไม่ใช่ของเรา
รอยเท้าโคลน แต่ไม่มีใครเดินกลับ มันเคลื่อนออกมาจากป่า ช้าๆ ตรงมาที่นาลุงปัน
คืนของข้า
มึงเป็นใคร
เมื่อ10 ปีก่อน หญิงชราถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ ศพของนางอยู่ในน้ำที่ข้าใช้ปลูกข้าว ไม่มีใครเจอลุงปันอีกเลย แต่ทุกคืนได้ยินเสียงคนถอนกล้าอยู่ในนา